สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้จะมาแนะนำสำหรับผู้เข้าสอบนะครับ ในวันที่5มิถุนายนนะครับ2564นะครับสอบเหล่าจปรเหล่าแรกนะครับสถานที่สอบก็ตามที่บัตรสอบระบุไว้นะครับผู้เข้าสอบนะครับแต่งเครื่องแบบนักเรียนนะครับ ในสถานศึกษาที่สังกัดนะครับที่สังกัด และควรไปถึงสนามสอบก่อนเวลาสอบประมาณ3ชั่วโมงนะครับเพื่อตรวจร่างกายนะครับณจุดคัดกรองนะครับตามมาตรฐานนะครับการควบคุมการระบาด ของโรคโควิด -19 นะครับ การตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ การตรวจสอบแผนผังที่นั่งสอบที่ติดไว้ณที่ประกาศนะครับอนุญาตนะครับให้ผู้สอบนำดินสอ 2B ยางลบ นาฬิกาข้อมือชนิดไม่มีฟังก์ชันนะครับภายในวงเล็บโปรแกรมนะครับโปรแกรมเข้าห้องสอบ เท่านั้นนะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่ติดตัว นะครับสิ่งของอื่นที่ติดตัวนะครับไม่สามารถนำเข้าห้องสอบได้นะครับให้ใส่ถุงที่แจกไว้หรือมัดถุงให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรนำสิ่งของมีค่าติดตัวไปในวันสอบนะครับหากมีความจำเป็นต้องนำไปให้ฝากไว้นะครับ ให้ฝากสิ่งของไว้กับผู้ที่ติดตามนะครับมิฉะนั้นจะสูญหายได้นะครับ เน้นย้ำนะครับผู้เข้าห้องสอบนะครับนำบัตรประจำตัวสอบนะครับบัตรประชาชนนะครับ บัตร ประจำตัวสอบนะครับบัตรประชาชนนะครับแสดงต่อ กรรมการประจำสนามสอบนะครับแสดงต่อกรรมการประจำสนามสอบนะครับ เครื่องแบบนักเรียนนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับวันนี้ก็วันที่2แล้วนะครับสอบวันที่5นะครับเครื่องแบบนักเรียนในสังกัดสถานศึกษานะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ ส่วนอีก3เหล่านั้นนะครับในระเบียบการยังไม่ระบุชัดเจนนะครับยังไม่ระบุชัดเจนว่าจะสอบที่ไหนอย่างไรแต่ผู้ปกครองก็ควรเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม ให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับโชคดีในสนามแรกนะครับโชคดีในสนามแรกมีชื่อติดรอบแรกกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ